ก็สวัสดีครับ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามนันสวาหนังจตุสัจจาสพังวสังเยปิวิสุนราสภาตนังคลาทโยพุทธานวิราสตินานิคาสัพเพชิทิตาเมหังมัตเกเตมิฟลาฟิเสปติติโตเมหังพุทโธสมโมทุริโอชเนโตโวสติติโต สวัสดีที่ครับ นี่ก็เป็นคาถาชินบัญชรนะครับ วันนี้ก็พามาชมสมเด็จ ยุคต้นนะครับราวสองสี่นะครับ สองสี่ต้นต้นยุคก่อนสงครามนะ เนื้อหาสุดยอดมากครับ ผมมี ผมได้มาตอนวงโย ขอเจ้าวาดมานะครับ วัดหลวงสามัคคีเนี่ยครับ ตั้งแต่เด็กนะห้องนี้อยู่มาตั้งแต่เด็กเลยครับ ดอกขึ้นตรง ข้าม ใบหูข้ามซ้ายนะครับโอ้ภาพ สวยมากครับทรงเกตบัวตูมนะครับ วิธีวร เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูดีๆชมภาพไปเลย พลาสติกมันไม่ใส่นะครับมันขุ่นมากเลยก็เลยทำให้มันภาพไม่ชัดนะครับก็ขอโทษ ขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหูบายสีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกวัดระฆังหรือว่าออกวัดกลางคลองข่อยนะครับ เพราะหลวงปู่บุญ หลวงปู่นาคหลวงพ่อโตก็สร้างแบบนี้นะครับ ก็เลยไม่แน่ใจนะครับแต่ซุ้มนี่หดชัดเจนนะเนื้อว่านน่าจะยุบลงไปข้างล่างนะครับ เพราะเนื้อพระส่วนมากถ้า เป็นเนื้อว่านผสมเนี่ยจะยุบนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลามันหดตัวจะแข็งเป็นเหมือนก้อนหินนะ จากใหญ่ๆเงี้ยเหมือนผลไม้นะครับผลไม้สุกงอมแก่แข็งก็กลายเป็น สิ่งเล็กๆโอ้ยดูครับ เหมือนงาช้างมากเลยนะ นี่องค์คู่เลยนะแขนนี่เขียว หดนะครับจากที่ซึ่งนี่จะแบบรัดเป็นห้องป้องเลยนะ ทุกส่วนนะ ฐานเธอเนี่ยรัดเป็นริ้วเลยนะ ที่จริงมาตึงนะครับผมเชื่อเลยนะ ชุมเสริมมาตึงหมด แต่หุบยศย่น เนี่ยดูใบลานจุดดำนะครับต้องมีนะนี่ขนาดพระเก่านะครับ ที่สองพันสี่ร้อย ดูต้นนะ ดูแคนดิวแคนนี่เป็นแบบ สวยมากเลยนะ หดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยุคปีสองห้าหนึ่งห้าเหมือนกัน โอ้สวยมากเลย แต่ ปฏิก เก่ามากนะครับ มันลายมันก็เลยไม่ค่อยชัดต้องขออภัย ขึ้นแคลไซต์หมดแล้วนะ มันจะเป็นผลึกนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อกล้องพันหกร้อยเอ็กมาส่องให้พี่ๆชม นี่ก็ ใบลานทั่วเลยนะจุดดำๆ เราต้องหานะครับ เพราะพระแท้มีหมด แต่ผมจะอธิบายว่าพวกพระลงกรุเนี่ย พวกพระอาจารย์เก่งๆเขาจะให้แก่ปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อจะได้ทนน้ำฝนๆ แต่พวกพระที่ ผสมผงน้ำมันนี่ก็จะไม่ค่อยลงกรุครับ แต่เนื้อหาใกล้ๆกันหมดแต่ถ้าใครพอดูเป็นก็จะเข้าใจนะครับ เห็นดูรีวิวเลย ขึ้นไข่หมดเลยนะ แต่เราว่ายุคต้นได้เลยนะนี่ก็คือยุคต้น เนื้อหาแต่แบบเก่า ดูเก่าให้เป็นนะครับแต่เก่าจริงแต่สวยครับธรรมชาติมากเลย สูงหดเข้าไปไหม ยุบเข้าไปเลยนะครับ ธรรมชาติแขนเขินริ้วเป็นเหมือนคนผอมเส้นเลือดเลยนะแต่จริงมาตึงๆนะครับ แต่ด้วยเนื้อเกสรเนื้อ ผงปัทมันอะไรทั้งหลายเวลามันหดตัวด้วยอายุครับร้อยห้าสิบปี ผมว่าร้อยห้าสิบปีขึ้นเลย ที่ผมที่ใช้ประจำนะครับตั้งแต่เด็ก ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ ไก่จรัญแปดสิบห้ามณีพุทธะพระแท้สากลแล้ว ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เก้า หก สี่ เก้า หนึ่ง ติดต่อได้นะครับถ้ามีอะไรสอบถามพูดคุยเช็คภาพ หรือว่าจะรับให้เช่าผมรับเช่านะครับ นี่ก็เนื้อในนะขาวป๊อกเลย มีใบลามี แก่ปูนขาวมากเลยนะครับ แต่สวย นี่ผมตั้งแต่เด็กไงผมไปเลี่ยมหลายรอบนะ เลี่ยมเป็นเงินแท้แบบเป็นทองแท้ นะครับ แค่นี้ แต่สวยนะครับเนี่ยดูไหมในฝากกดติดตามนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เก้า หก สี่ เก้า หนึ่ง แอดไลน์ทางเบอร์ได้เลยครับไม่ใช่ดูกิ่งไม่ได้ โอ้โหงามมันเหมือนงาอะไรมั้ยพี่ แขนซ้ายใหญ่กว่าแขนขวาแขนขวาข้างใหญ่กว่าแขนซ้าย ส่วนมากพิมพ์พระสองสี่จะขนาดเล็กมากนะเหมือนมุงผู้สุข